ทำไมโดนแดดแล้วทำให้แก่เร็ว วันนี้หมอมีคำตอบมาฟังกันนะคะ เหตุผลที่แสงแดดนะคะทำให้ผิวเราแก่เร็ว เพราะว่าในแสงแดดเนี่ยมีทั้งแสงสว่าง มีทั้งความร้อน และก็มีรังสี UV ค่ะ ซึ่งจะไปทำให้ผิวเราแก่เร็วจาก 2 ปัจจัย 1 คือทำให้สูญเสียคอลลาเจนในชั้นผิวของเราค่ะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาผิวแห้ง ผิวบาง แล้วก็ริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือรังสี UV นะคะ ตัวหลักเลยที่จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระในผิว ไปกระตุ้นเม็ดสีนะคะ เซลล์สร้างเม็ดสีทำให้เกิดใบหน้าหมองคล้ำ ผิวดูไม่สดใส แล้วก็ที่สำคัญปัญหาที่แก้ยากมากเลยก็คือปัญหาฝ้ากระนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในคนที่อยากมีผิวสดใส ผิวเด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อย่าลืมเสริมเกราะป้องกันให้กับผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะในเวลากลางวัน และเสริมเกราะป้องกันผิวอย่างอื่นก็คือวิตามินต่างๆ อย่างเช่นแอสตาแซนทีน วิตามินซี วิตามินอ e ค่ะ